สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องข้าวผมนะครับ ข้าวผมเป็นโรคใบเหลืองนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ถ้าข้าวมีน้ำมากเกินไป ข้าวอาจจะรากเปื่อยหรือแห้ง แห้งนั่นก็คือดินมันแบบแข็งๆอ่ะ รากไม่สามารถเจาะเข้าไปถึงดินได้ แต่ข้างบนเป็นแบบเป็นขี้ตม ข้างล่างหรือดินชั้นแข็งที่จะมีหินเยอะๆ แล้วก็จะมีแบบดินแข็งๆ อย่างเช่นดินเหนียว อย่างเช่นดินเหนียวพวกนี้นี่ครับ วันนี้ผมเจอปัญหาเรื่องนี้แหละครับ ผมต้องแก้ให้ได้เลยนะครับ อย่างแรกผมต้องเจาะดินลงไปแล้วก็ให้น้ำมันที่มันมีแบบเป็นดินแข็งๆกับหินกับดินเหนียวให้มันอ่อนแล้วรากข้าวถึงจะเจาะดินไปได้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ